มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยนะคะ ทางช่องได้เลขเด็ดหวยตัวเต็งเกร็งเลข2ตัวเอามาฝากกันนะคะ ในงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดหวยตัวเต็งเกร็งเลข2ตัวงวดนี้จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เตรียมกระดาษจดได้เลยนะคะ หวยมีไม่เยอะค่ะ เลข2ตัวแรกเลยนะคะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลข2ตัวนะคะ ตัวแรกค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆดูให้จบเลยนะคะ หวยตัวเต็งเกร็งเลข2ตัวค่ะ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2564 นะคะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยนะคะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้ค่ะ เลข2ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ หวยใกล้หมดแล้วนะคะ ดูกันไปเรื่อยๆดูให้จบเลยค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลข2ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับหวยตัวเต็งเกร็งเลข2ตัวงวดนี้ค่ะ เป็น2ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยนะคะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็น2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะเอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ